รอบนี้มันต้องนี่แหละวัดนี้เขาว่า
แม่นบ่ วัดนี้อีหลีบ่
เขาว่า
ได้ยินแต่เขาซานะ แม่นอยู่บ่ฮะ นี่บ่ นี่บ่ที่เขาว่าแหม โอ้ย ขนลุกยำยำ โอ้ คือเฮ็ดคือแท้
ปั้นคือตัวล่ะ
เออ แม่นบ่ฮะ คือคักแท้ แม่นอยู่บ่
แม่น ข้อยว่าแม่นล่ะ ข้อยเห็นในเฟซอยู่ เขาลงในเฟซ
แม่นบ่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ องค์นี้
นี่บ่ที่เขาว่า โอ้ย แม่นบ่ คือคักแท้
โอ้ เพิ่นสร้าง เพิ่นทุ่มทุนสร้างแหม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เออ โอ้ เพิ่นลงทุนเฮ็ดหุ่นขี้ เพิ่นเอาหุ่นขี้เผิ้งเฮ็ดคือคักเนาะ โอ้ย ตาย บัดนี้แหละ บัดสิรวยเด้อ บัดนี้ โอ้ ทั้งกุมารทั้งแม่ตะเคียนอยู่นำกัน โอ้ วัดใดวะคือกล้าเฮ็ดวะ บัดนี้ล่ะ บัดขอโชคขอลาภ สิได้ร่ำๆ รวยๆ
แม่นอยู่
เอา ถวาย ถวายเพิ่น
เดี๋ยว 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 เมี้ยน เมี้ยน เมี้ยนอันนั้นก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อัน
เอาทีละอย่าง ทีละอย่าง
เออ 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 นี่เฮาเมี้ยน เมี้ยนของ
เออ เก็บ เก็บนี่ก่อนนะ โอ้ย หมาก็มานำแหม หมาจังได๋มานำนี่แหม
โอ้ย
ไปแม่ ไปแม่
ออกไป
โอ้ย หมาตัวนี้
เออ คนสิเอาเลข เอาโชค เอาหมาน
เอ้า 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 โอ้ คือศักดิ์สิทธิ์แท้วะ เป็นไปได้เนาะ โอ้ย ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย คำคิงได้บ่ มันสิหุ่นขี้เผิ้งแท้อยู่บ่ โอ้ย คือคัก คือแนว บ่เป็นหยัง นั่นละ ดีแล้ว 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 ศักดิ์สิทธิ์คัก
เอาผลไม้ ผลไม้ ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ เออ ถวาย
ถวายผลไม้ โอ้ย ปา
ด สาธุเด้อ ขอให้ถืกสามตัวตรงๆ เลยเด้องวดนี้
ปาดโต ปาดโต คือมาศักดิ์สิทธิ์คักแท้วะ
ศักดิ์สิทธิ์คักเลย
เออ เฮ็ดจังได๋มาศักดิ์สิทธิ์กระดอกกระเดียแท้
โอ้ มีขนมด้วยเหรอพี่ อ๋อ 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 ขนมด้วย
ขนมปัง ขนมปัง จังหมาน จังหมาน จังโชค จังหมาน ฮะ
ปาด
โอ้ เบิ่ง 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 แม่นบ่ โอ้ นี่ก็ลุกคือกันสิ อ๋อ แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์คัก ศักดิ์สิทธิ์คัก ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ให้มันจังๆ อันนี้
ถวายขนมต่อ ใส่ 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 โอ้ แน่นอนเลย เอา เอา
เอา
เอา หม่องหนึ่งคือห้าไม้ บัดนี้เหลือสาม บัดนี้เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง นี่
เอ้า บักโม่เหลือสองตอน
เอาไปไสล่ะ
อ้าว ตัว แน่นอนเลย
โอ้ ขนลุกเลยว่ะ
ขนลุกหยาบๆ เลย โอ้ย
เด็ดแท้ เด็ดแท้ บัดนี้เด็ดแท้ ค่อยเอาได้แท้ สามตัวตรงๆ แท้
โอ้ย ขนลุก ขนลุก ขนคิงลุก เอา ถวาย ถวาย ถวายอีก ถวายอีก
สาธุเด้อ
สาธุ สาธุ
งวดนี้ขอให้จังๆ
ขอให้จังๆ เด้อ
โอ้ย
อย่าเพิ่ง
โอ้ย
เปิดให้เพิ่นซะก่อน
โอ้ ลืม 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 ลืม
โอ้ย เอาใส่หลอด
แม่น แม่น
นี่ เอาแล้วเพิ่นสิกินจังไดล่ะ
เออ หลอดตัว
ใส่หลอด ใส่หลอด
ใส่หลอด ใส่หลอด เดี๋ยวเพิ่นลงกินบ่ได้เด้ เออ เอานมบ่ โอ้ เอานม บ่ได้ บ่ได้ เอานม เอาน้ำแดงละ น้ำแดง น้ำแดง ก็ยังสงสัยอยู่เด้เนาะว่ามันไปได้จังไดเนาะ เบิดได้ โอ้ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ขนมบ่ทันได้ถวายอยู่เด้นี่ เอาไหน
ไปที่ไหนยัง
แม่นบ่เหรอ
เอาขนม ขนม แกะขนม หรือจังได
เอา
ยามไหนมึงสิถวาย
ยามไหนมึงสิถวาย
กูถ่าโดนแล้ว
กูว่าแล้ว สงสัยแต่แรกแล้ว ว้าย มันเป็นจังไดมันคือปั้นคือตั้งแต่แรกแท้ เอา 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 โอ้ย เสียงไปแล้ว
อีสานพาป่วง